มีเงินหลักแสนก็ขับรถ Audi ได้ ไมล์น้อยลดให้หลักล้านจัดให้เพียง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้น ทุกคนครับวันนี้ผมมีทางเลือกนะครับในการซื้อรถยนต์ที่ช่วยทุกคน save เงินได้สูงสุดเป็นหลักล้านเลยนะครับผมเราอยู่ที่ Audi Center Thailand นะครับถนนเลียบด่วนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับผมต้องบอกว่าเขากำลังจะจัดงานครับ Audi Clearance Sale ลดหนักลดใหญ่ครับของปีนี้เลย สาม วันเท่านั้นครับที่จะเอารถไมล์น้อยนะรถผู้บริหารรถ demo นะครับเอามาลดราคาหลักล้านจัดเพียง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะครับมีรถเนี่ยหลากหลายคันให้เลือกเป็นรถที่เขาคัดมาแล้วนะครับและมีความน่าสนใจมากๆซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูกันนะครับรถเหล่านี้เนี่ยขนกันมานะครับเป็นร้อยคันเนี่ยเพื่อเอามาจัดงานครับรถครั้งใหญ่แห่งปีนี้และต้องบอกว่าน่าสนใจมากใครเนี่ยที่อยากได้รถไฟฟ้าครับโอ้แล้วแบบไม่อยากซื้อรถใหม่เนี่ยอยากแบบได้ทางเลือกที่คุ้มค่าครับงานนี้ก็มีทุกคนเลือกเหมือนกันเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปดูนะคันไฮไลท์เด็ดว่ามันน่าสนใจยังไงนะครับรวมถึงรถ Plug-in Hybrid นะอย่าง คิว ห้า คิว เจ็ด คิว แปด นะครับก็พามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับบางคนอาจจะไม่พร้อมไงนะอยากจะแบบขับในเมืองเนี่ยก็คือใช้ไฟฟ้าไปชาร์จไฟที่บ้านออกต่างจังหวัดเนี่ยไม่อยากกังวลเรื่องการหาสถานีชาร์จครับรถ Plug-in Hybrid ก็เป็นตัวเลือกเนี่ยที่จะตอบโจทย์ทุกคนได้รวมถึงครับรถน้ำมันซีรีส์ยอดฮิตของเขานะครับผมอย่าง เอ ห้า โอ้รถสวยมากอันนี้เป็นรถขายดีของ Audi เขาเลยนะครับหรือจะคันนี้ครับรถสปอร์ตคูเป้นะ Audi ที ที ครับก็จัดเนี่ยมาลดราคาให้ทุกคนเนี่ยได้เป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับและต้องบอกว่าผมชอบมากนะเขามีความโปร่งใสมากครับเพราะว่ารถเขาเนี่ย Audi Approved Plus ครับรถ Used Car ที่เขาคัดมาแล้วเนี่ยเขาจะมีแถบสติกเกอร์เนี่ยติดเอาไว้แบบนี้เนี่ยโปร่งใสมากบอกเลยครับว่าคันนี้เนี่ยรุ่นอะไร ที ที รุ่นย่อยอะไรนะครับราคาขายเท่าไหร่นะครับจากราคาป้ายแดงเท่าไหร่และ warranty ตัวรถเนี่ยเริ่มเดินไปตั้งแต่วันไหนนะครับ mileage เท่าไหร่เฮ้ยคันนี้ไมล์ห้าร้อยกว่าเองอ่ะเฮ้ยเจ๋งมากนะครับแล้วคันนี้บอกชัดนะครับว่าเป็นรถอะไรเป็นรถ used car รถผู้บริหารเป็นรถ demo ทดลองขับหรือเป็นรถ display car อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับทำให้เราไม่ต้องกังวลเลยว่ารถคันนี้เออมันถูกผ่านอะไรมาบ้างและตัวเลขไมล์เนี่ยเท่าไหร่นะครับและที่สำคัญเนี่ย warranty ตัวรถเนี่ยยังเหลือแบบฉ่ำๆแน่นๆนะฮะถ้ารถมีปัญหาเนี่ยเราสามารถเอาเข้าศูนย์บริการของ Audi ได้ได้การ service เนี่ยเหมือนรถใหม่กันเลยทีเดียวนะครับน่าสนใจนะครับไฮไลท์เด็ดครับที่ผมจะพาทุกคนมาดูกันคือเจ้าคันนี้เลยต้องบอกว่าเพิ่งถอยเข้ามานะณตอนที่เราถ่ายทำนะครับเป็น Audi A สี่ นะครับคันนี้ผมเคยมีโอกาสได้ทดลองขับนะครับไปโคราชต้องบอกว่าเป็นรถที่ขับดีกว่าที่คิดนะเออรถ Audi เนี่ยเขานำเข้าครับมาจากยุโรปเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยเรื่องมาตรฐานคุณภาพการขับขี่ของตัวรถเนี่ยที่เรียกว่าแน่นๆนะครับสมกับเป็นรถ Audi จริงๆนะครับคันนี้ครับราคาหลักแสนเท่านั้น แปดแสนเก้าหมื่น บาทมีคันเดียวนะทุกคนโอ้โหใครบอกว่าจะเป็นเจ้าของรถ Audi ได้ต้องมีเงินหลักล้านฮะอันนี้ฝันของคุณเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ แปดแสนเก้าหมื่น เนี่ยก็เป็นเจ้าของรถ Audi ได้จริงๆนะครับเราจะพาดูกันนะคันนี้ครับอย่างที่เห็นนะเป็นรถคันสีขาวที่ต้องบอกว่าสีแบบเนียนมากและเป็นสีขาวมุกนะครับภายนอกเนี่ยดูดิเนียนกิ๊บกริบนี่ไฟหน้าเนี่ยมีร่องรอยนิดหน่อยนะก็แน่นอนมาเป็นรถมือสองนะครับผมแต่สภาพเนี่ยดีจริงๆอยากให้ทุกคนมาดูกันดูดิตัวรถอันเนี้ยบมากโอ้โหกระจกยางทุกอย่างดูดีขอบประตูเนี่ยแถบ piano black นะครับแทบแบบไม่มีริ้วรอยเลยเออรถคันนี้สภาพดีจริงนะ แปดแสนเก้าหมื่น หรอ เริ่มลังเลแล้วน่าสนใจนะฮะเออมาดูดิมาดูด้านท้ายรถฮะมาดูตัวยางเนี่ยให้ดูตรงเนี้ยนะยางหรือว่าล้อแม็กเนี่ย สภาพมันดีจริงๆยาง Continental ดอกยางเนี่ยยังอยู่มองเข้าไปด้านในฮะยังเห็นแบบสีเนี่ยที่ติดกับยางเลยแสดงว่าคันนี้เนี่ยใหม่จริงนะครับ เอ สี่ ราคาไม่ถึงล้านนะเราไปดูข้างในกันดีกว่า โอ้โห ทุกคน เฮ้ยทำไมมันกริปขนาดเนี้ย เรียกว่าตัวเบาะเนี่ยแทบไม่ย่นไม่ยับเลยนะฮะแน่นและดูดิ เฮ้ยเขาดูแลดีมากนะครับพวงมาลัยเนี่ยสภาพยังดีอยู่เลยนะ เออมีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยเท่านั้นเองเออตัวจอคอนโซลทุกอย่างเนี่ย เฮ้ย detail แบบโอเคเลยนะฮะเนี่ยแหละครับคือความคุ้มค่าของการซื้อรถ used car นะเราก็จะประหยัดเงินในกระเป๋าได้เป็นหลักล้านเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกหลายอย่างนะครับเนี่ยให้เห็นไฮไลท์ของเขานะครับลองดูดิตัวเบาะเนี่ยเฮ้ยยืดได้นะครับออปชั่นต่างๆนานาหน้าจอ เฮ้ยกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ที่สำคัญหลังคาเนี่ยแทบไม่มีครับรอยเลอะเลยเฮ้ยแปะไปจะทำรถเขาเลอะหรือเปล่าเนี่ยนะฮะเฮ้ย โอเคเลยนะ เออ เอ สี่ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมของเขานะครับไซส์ตัวรถมันกำลังดีนะขับในเมืองก็ได้คล่องตัวขับออกต่างจังหวัดก็กำลังดีเรียกได้ว่าเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันใครเนี่ยหารถไซส์นี้อยู่เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะอ่ะลองไปดูเบาะหลังกันดีกว่านี่ครับคนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยขับข้างหน้าระยะมานั่งข้างหลังเนี่ยพื้นที่ยังเหลืออยู่พอสมควรนะเออถือว่าเป็นอีกคันที่เป็นตัวเลือกน่าสนใจนะครับสำหรับใครเนี่ยที่มีงบหลักแสนแต่อยากขับรถ Audi เนี่ยแหละครับโอกาสมาถึงและต้องบอกว่ารถมือสองเนี่ยลักษณะแต่ละคันไม่เหมือนกันนะเราเนี่ยควรจะรีบครับมาดูมาจับจองเป็นเจ้าของกันเพราะไม่แน่เนี่ยรถคันที่เราชอบสีที่เราชอบภายในในที่สภาพดีๆเนี่ยมันอาจจะถูกขายออกไปไวนะทุกคน อย่างที่บอกนะครับว่าตระกูลรถไฟฟ้าเนี่ยก็มีหลายคันนะครับในงาน Audi Clearance Sale เขาอย่างคันนี้ครับในซีรีส์ e-tron ครับ e-tron จี ที Quattro Performance ครับตัวแรงของเขานะแถม Onboard Charger เนี้ยรองรับ เอ ซี ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ด้วยถือว่าแรงมากนะราคาป้ายแดงครับ เจ็ดล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทในงานนี้แค่หกล้านห้าแสนเท่านั้นและต้องบอกฮะเลขไมล์ฮะใหม่จริงดูดิวิ่งมา สี่พัน กว่าโลเองอย่างที่บอกนะครับว่ากว่าครึ่งหนึ่งของรถในงาน clearance sale นี้คือรถที่เลขไมล์เนี่ยหลักพันไม่ถึงหมื่นอะวิ่งน้อยมากนะครับ warranty เนี่ยเดินไปประมาณสิ้นเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเหลืออีกยาวๆนะครับและเป็นรถ demo car ด้วยนะอย่างที่บอกครับว่าถ้าเป็น Audi Approved Plus ครับคัดมาแล้วว่าเป็นรถมือสองสภาพดีที่ทาง Audi เขาเนี่ยคัดสรรมาเพื่อลูกค้าเป็นอย่างดีสีสวยด้วยนะสีน้ำเงินนะฮะแต่คันไฮไลท์ทีเด็ดของเราเนี่ยที่เราอยากจะพามาดูกันในวันนี้คือคันนี้เลยครับ Audi ครับ คิว แปด Sportback e-tron ห้าสิบห้า Quattro S-Line Black Edition โอ้โหชื่อจะยาวไปไหนดูอีกนิดเดียวฮะมันจะเลยสติกเกอร์ออกมาแล้วนะครับชื่อรุ่นนี้ยาวจริงๆอันนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวเนี่ยปีที่แล้วเลยรถเนี่ยรุ่นใหม่รุ่นล่าสุดมากๆนะครับราคารถใหม่ ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ครับเหลือ ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นและที่สำคัญ warranty ดูดิเพิ่งสตาร์ทครับยี่สิบเก้าธันวาคมปีที่แล้วโอ้โหไม่ถึงเดือนเลยเลขไมล์ครับห้าร้อยกว่าโอ้โหดูดิเป็นรถโชว์ display car นะฮะใครสนใจต้องมาดูได้นะครับในงานนี้อย่างที่บอกสามวันเท่านั้นอ่ะให้ทุกคนลองดูครับสภาพด้านนอกของเจ้ารถคันนี้นะเฮ้ยกระจังดำเงาเนี่ยยังแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็น Full แอล อี ดี แบบนี้ลูกเล่น detail ของเขาเนี่ยดีนะเลยต้องบอกว่าพอเป็นรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าเนี่ยการใช้งานจริงเนี่ยจะขับในกรุงเทพก็ได้ขับออกต่างจังหวัดเนี่ยก็สบายหายห่วงเลยนะครับลองดูดิ ผมชอบรุ่นนี้อย่างหนึ่งนะตรงที่ว่าช่องชาร์จเนี่ยมันมีสองด้านเลยนะครับอยากชาร์จ เอ ซี ด้านไหนเนี่ยชาร์จได้เลยนะครับแต่ชาร์จ ดี ซี เนี่ยมันจะอยู่ช่องฝั่งขวาของตัวรถฝั่งเดียวนะเอออันนี้ก็เหมาะกับบ้านที่ใครแบบบางทีขับไปไหนมาไหนบ่อยๆหรือว่าช่องชาร์จเนี่ยมันชาร์จแบบอยู่คนละด้านกันอะไรอย่างนี้นะก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลกันเลยนะครับและดูลูกเล่นเขานี่เป็นไฟฟ้าแบบนี้ด้วยนะครับล้อเนี่ยวงโตๆโอ้โหดูดิยี่สิบเอ็ดนิ้วลายสวยนะเป็นสีคล้ายๆกับแบบสีดำๆเงาๆเทาๆอย่างนี้ครับหล่อๆอย่างนี้เลยพร้อมกับยาง Bridgestone Alenza ดูดิดอกยางเนี่ยครบสมบูรณ์มากคาลิเปอร์เบรกสีแดงเบิ่มๆนะครับเรียกว่ารถเนี่ยใหม่สุดๆเออ save เงินไปได้เนี่ยเป็นแสนบาทเนี่ยเอาไปผ่อนตัวรถได้ทั้งหลายเดือนเลยดูดิมันเนี้ยบจริงๆนี่ piano black ครับ แทบไม่มีริ้วรอยเลยมองไม่เห็นจริงๆนะครับ โอ้โหเสียงรถปิดประตูเนี่ยโอ้โหฮือมากและคันนี้เนี่ยมีระบบประตูดูดด้วยนี่ปิดเองออโต้ครับไม่ธรรมดากันเลยและด้านท้ายรถคันนี้หล่อมากๆมาในสไตล์ sport coupe ดูดิเส้นสายมาลาดลงมาฟืบอย่างนี้นะครับผมนี่มี shoulder line ลงมาครับตีทั้งหนึ่งทีอื ตัวรถเนี่ยหล่อนะครับดีไซน์ด้านท้ายของคันนี้ผมชอบมากอะเริ่มจากโลโก้เลยคันนี้เป็นโลโก้สีขาวนะตัดด้วยขอบสีดำซึ่งเป็นโลโก้ยุคใหม่ๆของทาง Audi เขาเนี่ยทันสมัยนะใช้ได้เลยนะครับเห็นปุ๊บเนี่ยมันคอยสะกดจิตครับคนที่มาเดินงานนี้บอก Audi Audi เอารถนี้ที่ครับ <laughs> รถมันสวยจริงนะดูดิ ชายกันชนด้านล่างสีดำเนี่ยแทบไม่มีริ้วรอยจริงๆและรุ่นนี้ครับด้านหลังเนี่ยเปิดด้วยไฟฟ้าด้วยนี่เพิ่มความอเนกประสงค์ครับที่เก็บของเนี่ยกว้างๆแบบนี้และดูสภาพดีมากครับ ตรงนี้ฟิล์มเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยที่เก็บของด้านล่างเนี่ยก็เยอะจุได้สุดๆครับพร้อมเนี่ยมียาง spare ฉุกเฉินเนี่ยให้มาด้วยหายากนะรถไฟฟ้ามียาง spare มาให้ด้วยถือว่าให้มันครบครบคันนี้ โอ้โหทุกคน กลิ่นดีมาก มันกลิ่นแบบเหมือนแบบกระเป๋าหนังแบรนด์เนมชั้นดีอะรถใหม่จริงๆคันนี้ประหยัดไปได้เป็นแสนนะครับและออปชันเนี้ยเรียกว่าจัดเต็มนะตามสไตล์ครับ เอส ยู วี ไฟฟ้าในซีรีส์ e-tron ของเขาตรงนี้ครับหน้าจอมาตรวัด Virtual Cockpit Plus ครับ สิบสองจุดสาม นิ้วเต็มตาเต็มจอนะครับตรงนี้หน้าจอสัมผัสครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ยก็ให้มาดูดิวิธีการปรับเกียร์อย่างเท่เป็นสวิตช์เลื่อนตรงนี้นะครับโหเป็นรถที่แบบ ล้ำๆแต่พกความสปอร์ตมาด้วยในตัวเนี่ยเบาะปรับไฟฟ้าสบายๆเนี่ยราคานี้ดีมากวัสดุข้างๆเนี้ย Alcantara เนี้ยเออ เออแต่จะว่าไปเนี่ย ให้เขาลดราคาเนี่ยเหลือ เจ็ดหมื่น กว่าบาทได้ไหมฮะผมจะควักซื้อตอนนี้เลยเนี่ยเอาไปดูข้างหลังกันดีกว่า แต่นี่ครับพอเป็น เอส ยู วี ปุ๊บพื้นที่ด้านหลังเนี่ยก็นั่งได้สบายๆนะครับดูดิรองรับขาผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะกำลังพอดีขาเหลือครับเท้าสอดเข้าไปได้พื้นที่ศีรษะเนี่ยเลื่อนขึ้นมาหน่อย โอ้โหพิงได้สบายๆคันนี้เดินทางไกลไปทางครอบครัวเนี่ยได้หายห่วงมาด้านหลังก็มีมาให้นะ เออดูดิรถมันใหม่จริงๆใหม่ทั้งคันข้างหลังเนี่ยเบาะเนี่ยแทบแบบเหมือนไม่มีคนนั่งเลยอ่ะทุกคนขุมพลังเจ้าคันนี้นะครับแรงหายห่วงด้วยนะกับมอเตอร์คู่ครับแรงสุด สี่ร้อยแปด แรงม้านะแบตเตอรี่ครับหนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุดครับหกร้อยสามสิบหก กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี เนี่ยโอ้โหเป็นคันที่ใหญ่แรงและวิ่งได้ไกลอีกด้วยนะครับผมใครสนใจเนี่ยมาดูคันนี้ได้นะไม่ธรรมดาเลยนะครับในงานอย่าลืมนะเจ็ดสิบสองชั่วโมงเท่านั้นนะ และถ้าใครครับอยากได้รถแรงๆครับในซีรีส์ อาร์ เอส จากทาง Audi เขาเนี่ยก็ขนมาให้ทุกคนได้เลือกชมกันอย่างจุใจนะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส สี่ อาร์ เอส ห้า นะครับหรือว่าจะเป็น อาร์ เอส e-tron จี ที ที่ประหยัดเป็นล้านกว่าบาทนะครับในงานนี้เนี่ยก็มาจอดทุกคนได้ดูกันแล้วนะสามวันเท่านั้นนะแถมอุบเอาไว้ครับเซอร์ไพรส์วันงานเนี่ย Audi คิว สอง ราคาแค่ เจ็ดแสน แสนห้าหมื่น บาทมีเพียงคันเดียวเท่านั้น ผมเองยังอยากมาดูเลยนะ ทุกคนต้องห้ามพลาดนะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยสนใจแคมเปญไฟแนนซ์นะครับในงานนี้เขาบอกว่าดอกเบี้ยเนี้ยเท่ากับรถใหม่เลยนะ และผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น คิดดูดิ รถยุโรป Audi รถนำเข้าครับ ผ่อนไม่ถึง หมื่น บาทนะทุกคน แต่ถ้าใครครับเดินดูแล้วเนี่ยรถ used car ของ Audi Approved Plus เขาเนี่ยยังไม่มีสียังไม่มีรุ่นที่ถูกใจนะครับ ก็ไปถอยรถมือหนึ่งได้แคมเปญเด็ดไม่แพ้กันนะครับกับ สอง ทางเลือก ทางเลือกแรกครับ เรียกว่าดาวน์เนี่ยศูนย์บาทไม่ต้องใช้เงินดาวน์กันเลย ผ่อนนานสุด เจ็ด ปี หรือทางเลือกที่ สอง ครับ ผ่อนสบายๆ พร้อมรับ Audi Voucher มูลค่าถึง หนึ่งแสน บาท เข้าศูนย์เช็คระยะ service เนี่ยไม่ต้องเสียเงินกันไปยาวๆเลยนะทุกคน และนอกจากนี้ครับ ใครกำลังมองหารถบิ๊กไบค์ครับ รถมอเตอร์ไซค์หล่อๆ แบรนด์ Ducati นะครับ ในงานนี้จัดมาให้แล้ว clearance sale พร้อมกันเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นแค่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะ ลดเป็นหลักแสนสภาพดีมาก ให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันนะครับ นอกจากนี้ใครครับที่สนใจพวกเสื้อผ้านะของ Audi Collection ยังลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ของ Ducati ครับลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาครบจบในงานเดียว ใครกำลังมองหาครับรถยนต์นะสภาพดีครับ Audi Approved Plus นะครับไม่น้อยลดเป็นล้านครับอย่าลืมนะ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นครับ วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด มกราคมนี้ก็มาดูกันได้นะครับ ที่ Audi Center Thailand นะครับเลียบด่วนนะถนนประดิษฐ์มนูธรรม วันนี้ที่สุดเราก็พามาทุกคนเนี่ยพรีวิวให้ดูกันนะ ก่อนวันงานจริงๆนะ อย่าลืมมีรถบางคันเนี่ยอุบไว้มาโชว์ในวันงานด้วยนะครับผม อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับที่สุดด้วย วันนี้ผมอ๊อฟขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายไม่อยู่ สามหมื่น ถอยคันไหนได้บ้างเนี่ย